กระทบหนัก Lisa Bar ประกาศยุติการซื้ออัลบั้มวง BLACKPINK เป็นที่ฮือฮากันอีกครั้งเมื่อ Lisa Bar แม่จีนของลิซ่าที่มีชื่อเสียงในฐานะแฟนคลับที่เปย์เงินซื้ออัลบั้มมากที่สุด ทั้งอัลบั้มวงและเพลงงานเดี่ยวของลิซ่า โดยยอดการซื้อสูงสุดมากกว่า 131,000 อัลบั้ม ได้ออกมาประกาศผ่านทวิตเตอร์ประกาศยุติการสนับสนุนอัลบั้มวง และประเด็นร้อนดราม่าเดือดติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไป 2 วันเลยล่ะค่ะสำหรับแฮชแท็ก #YG หรือ Lisa Do Her Work และ Justice for Lisa ซึ่งเป็นแฮชแท็กที่ BLINK ทั่วโลกออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับลิซ่า BLACKPINK เนื่องจากทางค่ายต้นสังกัดอย่าง YG Entertainment ได้ออกมาแถลงข่าวว่าจะไม่อนุญาตให้ออกงานอีเวนต์ใดๆ ในขณะที่ลิซ่านั้นอยู่ยุโรปเพราะกลัวสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด ตอนนี้โดยในแฮชแท็กดังกล่าวต่างมีบรรดาแฟนคลับได้นำภาพของสามสาวอย่างเจนนี่ จีซู และโรเซ่ที่ตอนนี้อยู่ยุโรปกันหมดแล้ว แถมยังได้ออกงานอีเวนต์ของแบรนด์ที่แต่ละคนนั้นเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์อยู่ แต่ตัดภาพมาที่ลิซ่าเป็นเพียงสมาชิกคนเดียวในวงค่ายที่ไม่ได้รับอนุญาต ให้ออกงานอีเวนต์